ใกล้จะวิดหน้าฝนใกล้จะพ้นหน้าฝนใกล้จะเข้าหน้าหนาวใกล้จะถึงฤดูกาลเพาะปลูกแล้วจ้าพี่น้องสำหรับมื้อนี้แม่ลำไพมีไอเดียมีแนวทางมีไอเดียในการจัดสวนพื้นที่น้อยๆมาฝากกันจ้าสำหรับผู้ใด ที่ว่า อ่าบ่มี พื้นที่หลายแต่ว่าก็อยากเพาะปลูกแล้วก็อยากหารายได้เล็กๆน้อยๆเนาะจ้ะเนาะ สำหรับการทำสวนแล้วก็จัดสวนในพื้นที่น้อยๆ พื้นที่ตรงนี้ตรงนี้ก็ ประมาณสามงานกว่าๆแต่ว่าลงไปข้างล่างพู้นแล้วก็อ้อมไปทางพู้นจ้ะพี่น้องอ้อมไปทางพู้นแล้วก็กับร่วมกับที่ว่าปลูกบ้านจ้ะพี่น้องก็เป็นพื้นที่สามงานประมาณนี้จ้ะตรงกลางนี้ก็คอยเฮ็ดมาเรื่อยๆจ้ะพี่น้องคอยขยับคอยขยับขยายคอยเพาะคอยชำออกมาเรื่อยๆก็สิเฮ็ดโรงเพาะชำนำจ้ะพี่น้องเฮ็ดโรงเพาะชำนำ สำหรับมื้อนี้แม่ลำไพก็ เอาไอเดีย มาฝากพี่ต้อนน้องจ้ะพี่น้องสำหรับการ จัดสรรพื้นที่ เฮ็ดจั่งใด จั่งสิได้พื้นที่เพาะปลูกที่หลากหลายขึ้นปลูกผักได้หลากหลาย มากขึ้นจ้ะพี่น้อง ก็สิมี ทั้งแขวนทั้งตั้งทั้งเฮ็ดแคร่ประมาณนี้ถ้าเราเฮ็ดแบบนี้ มันสิเป็นการ อ่าจัดสรรพื้นที่แล้วก็เป็นการประหยัดพื้นที่ คือมันสิเฮ็ดให้เราปลูกผักได้หลากหลายก็คือจั่งตรงนี้จ้ะพี่น้องเห็นบ่ ก็มีทั้งแขวนแขวนนี่บ่แม่นมีแต่ดอกไม้เด้จ้ะพี่น้องก็สิมีแตงกวานำจ้ะ ก็สิมีแตงกวาสับนำเด้อจ้ะพี่น้อง แตงกวา ข้างล่างจะเป็นถั่วจ้ะ ข้างล่างจะเป็นถั่ว ตรงนี้ก็จะเป็นแคร่เนาะจ้ะพี่น้องเนาะก็จะเป็นแคร่ตั้งวาง ชำผักต่างๆอันนี้แม่ลำไพเตรียมไว้ยังบ่ทันเฮ็ดเฮ็ดเพิ่งแล้วเมื่อวานนี้จ้ะยังบ่ทันได้เอาผักมาลง ค่อยขยับขยายไปเรื่อยจ้าพี่น้อง เป็นการจัดสรรพื้นที่ให้คุ้มค่า ให้เกิดประโยชน์อันสูงสุดจ้าพี่น้องสำหรับผู้ใด บ่มีพื้นที่หลายแต่ว่าก็อยากเฮ็ดเกษตร ก็เทิงอยากปลูกไม้ดอกไม้ประดับไปนำอยาก จัดสวน เล็กๆน้อยๆเพื่อความสุข หลายๆคนก็อยากเฮ็ดเฮ็ดเพื่อความสุขของตัวเองเฮ็ดเพื่อ พอได้อยู่ได้กิน บางคนก็อยากเฮ็ดให้มีรายได้ ตรงนี้พื้นที่น้อยๆสามารถจัดสรรแล้วก็ปลูกได้หลากหลาย ทั้งทำกำไรได้นำจ้ะพี่น้อง อันใดขายได้เราก็ขายและอีกอย่างหนึ่งคือ ช่วงนี้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ช่วงนี้ก็ใกล้สิพ้นหน้าฝนแล้วจ้ะใกล้สิพ้นหน้าฝนมื้อเช้าแม่ลำไพก็บงผักแล้วจ้ะค่อยเฮ็ดไปเรื่อยๆจ้ะพี่น้องค่อยเฮ็ดไปเรื่อยๆบุบปับเทื่อเดียวบ่ได้จ้ะ มันเมื่อยมันยากแล้วอีกอย่างคือก็งานเราก็มีหลายอันหลายอย่างเนาะจ้ะเนาะบ่แม่นว่าตั้งแต่ เฮ็ดนำสวนสามารถแยกแบ่งแยกแบ่งเวลาของเรา ไปทำอย่างอื่นได้นำทำสวนได้นำจ้ะพี่น้องก็ออกทางไป อยู่สวนอยู่นอกทุ่งนำ เพาะชำจ้าพี่น้อง เพาะชำใส่ถุง จะชำใส่ถุงหรือว่าจะชำใส่กระถางเล็กๆแบบนี้สี่นิ้ว อ่า อันนี้จะเป็น อ่า ดอกชมจันทร์ จะเป็นฟัก จะเป็นบวบ ประมาณนี้จ้ะ พวกนี้สามารถสร้างรายได้ได้เด้จ้าพี่น้อง เราจะขายกระถางละสิบบาท สิบบาท สิบบาท แล้วก็เป็นพริก พวกพริกต่างๆเนาะจ้าพี่น้องเนาะ พวกพริกต่างๆ ประมาณนี้ เราก็ใส่กระถางแบบนี้ เราก็ขายอยู่ที่กระถางละสิบบาท ประมาณนี้จ้ะพี่น้อง อันนี้ในพื้นที่น้อยๆแต่ว่าเราก็สามารถปรับประยุกต์ดัดแปลง สามารถปลูกกิน ปลูกขาย สร้างรายได้ได้นำกันจ้ะพี่น้อง ถ้าเราเฮ็ดกระถางแบบนี้ พื้นที่น้อยๆเราสามารถจัดแต่งเรียงไว้ได้อย่างหลายแล้วก็สามารถทำเงินได้พอสมควรจ้ะพี่น้อง ถือว่าเป็นการสร้างรายได้ไปอีกแบบหนึ่งเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ถือว่าเป็นการเป็นอาชีพเสริมก็แล้วกันจ้ะพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นแมงลักจ้ะ จะไม่ปิดจะเป็นแมงลัก อ่าสำหรับกระถางถางรุ่นนี้เนาะจ้ะเนาะ กระถางหกนิ้วประมาณนี้ รุ่นนี้เราจะขายอยู่ที่ยี่สิบบาทจ้ะพี่น้อง ยี่สิบบาทจ้ะ ขายอยู่ที่ยี่สิบบาทจ้ะพี่น้อง แล้วกระถางถ้ากระถางใหญ่แบบนี้ถ้าเป็นผักแนวอื่นเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ถ้าเป็นผักแนวอื่นเราก็ขายอยู่ที่สามสิบบาทประมาณนี้จ้ะ ประมาณสามสิบบาท คู่หนึ่งเราก็ขายห้าสิบบาทประมาณนี้ ถ้าผักยังบ่งามแต่ว่าถ้าผักงามเพิ่นสิขายกระถางละห้าสิบบาทเด้อจ้ะพี่น้อง ถ้าผักงามถ้าขายอยู่ที่กระถางห้าสิบบาทนี่คือการเป็นแนวทางจ้ะ แม่ลำไพให้เพื่อเป็นแนวทางในการขายสำหรับหลายๆคนที่ว่าอยากเฮ็ดอยากขายอยากหารายได้อยากสร้างรายได้แต่ก็บ่รู้จักแนวทางในการขาย อันนี้มื้อนี้แม่ลำไพก็แนะแนวทางในการขายนะจ๊ะเนาะสำหรับกระถางแบบนี้เป็นต้นพริกต้นมะเขือเป็นผักต่างๆ เป็นบวบเป็นฟักเป็นหยังแบบนี้เราเฮ็ดแบบนี้ก็ขายอยู่ที่สิบบาทจ้ะพี่น้องกระถางละสิบบาทนะจ๊ะพี่น้องเนาะถ้าเพิ่นเอาร้อยหนึ่งเราก็ให้สิบสองกระถางประมาณนี้จ้ะพี่น้องตัวนี้กระถางหกนิ้วตัวนี้เราก็ขายอยู่ที่ยี่สิบบาทจ้ะพี่น้องอยู่ที่ยี่สิบบาทสามกระถางห้าสิบประมาณนี้จ้ะพี่น้องสำหรับกระถางแปดนิ้วตัวนี้ถ้าผักเราเต็มกระถางถ้าผักเรางามเราสิขายอยู่ห้าสิบบาทแต่ว่าถ้าแบบนี้ประมาณนี้เราก็สิขายอยู่คู่ละห้าสิบบาทได้จ้ะพี่น้องกำไรก็ถือว่าโอเคถือว่าไปได้มาได้เพราะว่ากระถางเราสั่งในเพจมันก็บ่ค่อนข้างสิว่าราคาบ่แพงปานใดเนาะจ้ะพี่น้องเนาะแล้วพวกนี้ก็คือเราก็ปลูกอยู่ปลูกกินจ้ะเป็นถั่วเป็นแตงเป็นต่างๆเราปลูกอยู่ปลูกกินแต่ว่าก็กินบ่ทันเราก็แบ่งขายเกรดขายประมาณนี้จ้ะพี่น้องมื้อเช้าแม่ลำไพปรุงผักแล้วจ้ะตัวนี้เริ่มบงแล้วจ้ะพี่น้องเริ่มบงแล้วตัวนี้จะเป็นผักกาดซอยจ้ะพี่น้องจะเป็นผักกาดซอย สำหรับคลิปนี้แม่น้ำไผ่ก็ขอเป็นแรงบันดาลใจขอเป็นแนวทางขอเป็นไอเดียให้พี่น้องปองปายสุผู้สุคนเด้อจ้าพี่น้อง นี่ย้ายเข้ามาจ้ายังบ่ทันลงมือปลูกว่าไว้ทับบงผักแล้วจ้าพี่น้องว่าไว้ทับบงผัก สำหรับคลิปนี้แม่น้ำไผ่ก็สิขอจบไว้เพียงแค่นี้เนาะจ้าพี่น้องเนาะ ขอเป็นแรงบันดาลใจขอเป็นไอเดียขอเป็นแนวทางในการ ทำเกษตรให้กับพี่น้องปองปายหลายๆคนที่มีใจรักในการเกษตรจ้า สุดท้ายนี้ก็กราบขอบบุญขอบคุณพี่น้องปองปายสุผู้สุคนจ้าที่เข้ามาติดตามรับชมช่องทำเกษตรแม่น้ำไผ่ช่องฟาร์มฮักผักสวนครัวจ้า ขอบคุณหลายๆจ้าพี่น้องสวัสดีค่ะ